พี่เกดขา หนูมีคนที่เคยคุยกัน แล้วก็ไม่ได้คบกันแล้ว เราเคยมีอะไรกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เลิกกันไปแล้ว หนูก็สวดมนต์แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด แล้วตอนสวดเนี่ยก็คิดถึงเขาด้วย เขาจะรับรู้ได้ไหมคะ คำตอบคือรับรู้ได้ค่ะ แต่เป็นคลื่นพลังแห่งความอื่นๆเศร้าๆ ที่หนูส่งออกมาตอนหนูสวดมนต์นะคะ หนูส่งความรู้สึกแบบใดออกมาเนี่ย เขาก็รับรู้ถึงอันนั้น เอาง่ายๆเลยหลับตาแล้วลองสังเกตนะคะ บางทีเนี่ยเราเดินเข้าไปในบ้านหลังนึง พอเข้าไปแล้วเรารู้สึกอึดอัดจังเลย แบบรู้สึกมันร้อนๆแบบรุ่มๆ ต้องมีคนเพิ่งทะเลาะกันแน่ๆ ปรากฏว่ามีคนเพิ่งทะเลาะกัน นั่นแหละค่ะ พลังงานที่เขาส่งออกมาก็คือที่เขาโกรธที่เขากำลังเถียงกันเนี่ย ถูกทิ้งเอาไว้ตรงนั้น พอเราเข้าไปเราจะสัมผัสบรรยากาศนั้นได้ หรือสมมุติเราเจอเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่พอเจอทีไร ตัวเองเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ค่อยดีอ่ะ อึดอัด พอคราวนี้นะคะ เจอครั้งที่สอง ตัวเองเป็นยังไงบ้าง ก็เหนื่อยๆ ชีวิตช่วงนี้ก็ยากจังเลย เจอครั้งที่สาม ตัวเองเป็นยังไง สบายดีไหม ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อ่ะ ช่วงนี้หาเงินไม่ค่อยได้เลย สิ่งที่คนคนนี้เพื่อนคนนี้ส่งออกมาเนี่ยนะคะ ในความจดจำของเรา เราก็จะรู้สึกว่านึกถึงหน้าคนนี้ทีไรมีแต่ความห่อเหี่ยวหดหู่ท้อแท้ นึกถึงแล้วอื่นๆจังเลย ไม่ค่อยอยากจะนึกถึง เพราะว่าแค่นึกถึงก็สัมผัสรับรู้ได้ว่าคนคนนี้มีแต่ความแบกทุกข์นะคะ เป็นคนที่ชอบแบกทุกข์ นึกภาพตามออกใช่ไหมคะ ดังนั้น ทุกคนทุกคนเนี่ยส่งพลังงานออกมา แล้วคู่กรณีหรือคนที่เดินเข้ามาเจอเราเนี่ยเขาจะสัมผัสพลังงานนั้นได้ หรือแม้กระทั่งแบบว่าคนที่ไม่ได้เจอกัน ให้เราส่งคลื่นแบบไหนไป เขาจะรับรู้ได้ อย่างสมมุติว่าพี่เกดเนี่ยก็จะมีน้องน้องตุ๊นะคะ แล้วก็น้องๆแม่ชีเนี่ยที่นึกถึงกันเราก็จะรู้แล้วช่วงนี้เขาน่าจะแผ่มาแน่เลย แล้วพอโทรไปถามเนี่ยปรากฏว่าเขาแผ่มาจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่เขาส่งมามันเป็นพลังงานของความเย็นความอุ่นใจ พี่เกดก็จะรับรู้ได้ คราวเนี้ยตอนหนูสวดมนต์และแผ่ออกไป หนูแผ่ออกไปเขารับรู้ได้ไหมคะ พี่เกดว่าเขารู้นะคะ ถ้าเขาแบบนั่งเฉยๆสบายๆอยู่ในคลื่นสบายปุ๊บมันเป็นคลื่นบุญปุ๊บเขาก็จะรู้สึกถึงนึกถึงหนูขึ้นมา แต่พอนึกถึงปุ๊บไม่เอาดีกว่าไม่สบายใจ เพราะคลื่นที่หนูส่งไปคือคลื่นของความเศร้าและก็ความโหยหาคนเราเนี่ยค่ะเขารับรู้ได้แล้วพอมันเป็นคลื่นแบบนี้อ้าวหลับตานึกถึงตัวเราใครส่งแบบนี้มาอีไม่อยากยุ่งไม่อยากอะไรเขารับรู้ได้นะคะพี่เกดขอส่งกำลังใจให้นะคะอันนี้เป็นคำถามที่มันสะท้อนให้พี่เกดแอบนึกถึงภาพเบาๆว่าหนูเองคงมีรู้สึกมีความผูกพันเพราะอย่าลืมว่าก็คนเราที่จะมีอะไรกันนะคะหรือว่าโจ๊ะพรึมๆกันเนี่ยพี่เกดว่ามันก็ต้องมีความพึงพอใจและรู้สึกดีกันในระดับหนึ่งแล้วมันก็เกิดเป็นความเขาเรียกเป็นสายใยนะคะดังนั้นเนี่ยหนูก็อาจจะโหยหาถึงโมเมนต์ในตอนที่เคยน่ารักกันตอนคุยกันแต่ว่าตอนนี้เลิกคุยกันไปแล้วพอคราวนี้สวดมนต์จิตเรากำลังนิ่งๆก็เลย นะคะวิ่งไปตามสายใยนึกถึงเขาแต่ว่าพลังงานที่หนูส่งออกไป <laughs> นะโมพุทธายะสวดไปร้องไปแล้วก็ มันคิดถึงเขาอะค่ะมันเป็นพลังงานของความเศร้าทางนู้นก็จะได้รับรู้ถึงพลังงานของความเศร้าแต่เขาไม่อยากอยู่กับคนขี้เศร้าอะนึกออกไหมคะดังนั้นเขาก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าแต่ถ้าวันนี้หนูเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งที่หนูสวด หลวงปู่คะ3จบเนี้ยหนูจะสวดแบบดีๆแล้วลองนึกถึงเขาดูนะคะส่งเป็นพลังงานดีๆไปอย่างน้อยมันก็อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันได้อีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นคู่ผัวตัวเมียเหมือนก่อนนะคะคือคู่คบกันที่แบบว่าได้เป็นแฟนแบบมีอะไรแนบแน่นกันแบบเมื่อก่อนแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ยังได้เป็นเพื่อนกันยังมีโอกาสได้พูดคุยและมีความรู้สึกดีๆต่อกันทุกอย่างนะคะเริ่มจากความเป็นเพื่อนทุกความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มจากการเป็นเพื่อนพี่เกดว่านะเพราะอย่างทุกวันนี้พี่เกดมีชีวิตคู่อยู่มา24ปีจะ25ปีอย่างเงี้ยนะคะคือบอกได้เลยว่าถ้าเราไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรนะคะแล้วก็ส่งแต่ energy เอาอย่างนี้พี่เกดไม่ใช่ไม่คาดหวังก็คาดหวังแต่เราพยายามส่ง energy ที่ดีๆออกไปมันเป็นการสร้างสายใยที่ดีๆที่ทำให้รู้สึกว่ามันวิ่งเข้าหากันได้แต่ถ้าพี่เกดอยู่กับแฟนนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็โกรธเกลียดเดี๋ยวก็ทะเลาะเดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็พี่เกดส่งแต่สายใยที่เป็นไงคะ มันน่าอึดอัดอ่ะเขาก็มันก็ไม่ได้มีความเขาเรียกผูกพันเหนียวแน่นเป็นสายใยที่น่าหนีออกห่างไงคะดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะในวันนี้ตัวไม่ได้อยู่ใกล้แต่ยังสร้างสายใยต่อกันได้ทุกครั้งที่หนูคิดถึงเขานะคะให้ส่งความปรารถนาดีไปก็ร้องไห้ให้เสร็จเลยค่ะนะคะแล้วก็แบบขอสวดสัก3จบนี้พอสวด3จบนี้เสร็จหนูจะร้องไห้อีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรเลยนะคะแต่3จบนั้นนะพอสวดแล้วมันแบบมันเบามันรู้สึกดีปุ๊บขอส่งให้อีตานี่ด้วยนะคะอดีตผัวค่ะ <laughs> อดีตคนเคยได้กันอะไรก็ได้นะคะหนูพูดไปเลยก็ส่งให้พอนึกถึงเขาร้องไห้แต่อย่างน้อย3จบเมื่อกี้มันเป็นคลื่นบุญที่มาแบบเต็มๆได้ส่งพลังแบบดีๆให้เขาแบบเต็มๆพอหลังจากนั้นพอร้องไห้นะคะให้ตัดภาพนะต้องใจแข็งกัดลิ้นแล้วรู้สึกตัวให้ได้ไวๆเอารูปหลวงปู่มาก่อนหลวงปู่คุ้มกะลาหัวหนูด้วยนะโมพุทธายะพระพุทธแต่มองแต่หลวงปู่สมองจะคิดถึงเขาก็รีบกลับมาหลวงปู่มีไฟตรงนี้ภาพนี้หลวงปู่ลืมตาแบบนี้อ๋อหูของหลวงปู่นะคะจีวรหลวงปู่น่ารักจังเลยแววตาหลวงปู่เมตตาจังเลยอะไรก็ได้บิดจิตตัวเองให้มาวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เป็นคลื่นที่ดีๆนะคะในการสวดมนต์ตรงนั้นจะได้เป็นคลื่นที่ดีพี่เกดขอบีบมือเบาๆนะแล้วก็ส่งกำลังใจให้หนูนะคะรู้เลยว่า ความรู้สึกตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะมันไม่ง่ายเนาะเพราะคนปกติก็เป็นอย่างนี้ค่ะอาการคล้ายๆอกหักแล้วนะหรือมันก็คืออกหักนั่นแหละก็คือคนที่เคยรู้สึกดีต่อกันคุยกันนะคะได้แนบชิดกัน แล้ววันหนึ่งมันต้องจากกันเนี่ยมันก็เป็นต้องมีความรู้สึกเสียใจเป็นธรรมดาเสียใจได้แต่อย่าจมอยู่กับอารมณ์แย่ให้แบบยาวนานทุกครั้งที่สวดแล้วร้องไห้หนักพี่เกดขอ1จบ2จบหรือ3จบก็ได้ที่หนูขอสวดมนต์แหกปากเพราะๆแบบถวายหลวงปู่นะคะเพื่อให้ตัวเราเนี่ยห่างคลื่นแย่ ได้แบบสักแวบสัก3จบก็คือเกือบ3นาทีละตรงเนี้ยก็ดีกว่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยร้องไห้ตาบวมจมูกตันทั้ง1ชั่วโมงนะคะยังไงก็ส่งกำลังใจให้เขารับรู้ได้แต่พลังงานที่เขารับรู้คือความเศร้าดังนั้นลองส่งพลังงานดีๆไปให้เขาดีกว่านะคะทุกครั้งที่หนูส่งพลังงานดีๆออกไปแน่นอนว่าใจของหนูอ่ะมันต้องสร้างพลังงานที่ดีได้ด้วยตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นพลังงานดีๆอันนั้นจะเกิดขึ้นที่ใจของหนูก่อนเพราะหนูไม่ได้รับคลื่นแย่อะไรไม่ได้คิดถึงเรื่องราวอะไรเลยอยู่แต่แค่กับหลวงปู่แล้วก็เสียงสวดเพราะๆของตัวเองความดีมันเข้าที่ตัวเราแล้วเราก็ค่อยส่งความดีนั้นออกไปแต่ถ้าหนูตั้งต้นจากการร้องไห้ตั้งแต่แรกนะคะเราก็บันทึกพลังงานความเศร้าแล้วก็นึกถึงเขาก็แผ่พลังงานความเศร้าออกไปไม่ว่าต้องไม่ต้องเป็นใครหรอกค่ะเป็นพี่เกดเจอแบบนี้พี่เกดก็หันหลังกับหลังหันแล้วก็กอดหลวงปู่ไม่อยากอยู่กับคนที่มูทูร้องไห้อิงงิงงิงงิงอย่างเงี้ยตลอดเวลาดังนั้นแล้วเอาสัก1จบ2จบ3จบนะคะเอาชนะใจตัวเองแบบแวบๆแบบสั้นๆค่อยๆฝึกตัวเองให้เคยชินกับการห่างคลื่นแย่แค่ทีละนิดก็พอนานวันเข้านะคะจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีทุกๆอย่างจะดีขึ้นแล้วหนูจะค้นพบเลยว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของหนูมันสวยงามเสมอและมันทำให้เราได้มีโอกาสฝึกใจดัดจิตบิดใจให้เข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะเผชิญเรื่องราวอื่นๆที่น่าอภิรมย์หรือแม้จะต้องเจอเรื่องที่มันไม่น่าชื่นใจเราก็จะเดินผ่านมันไปด้วยหัวใจที่ไม่ยับย้วยแย่แบบเก่านั่นเองค่ะส่งกำลังใจให้นะคะสาธุค่ะ